อย่างมาก หลายเสียงบอกว่าหายไปเลย แต่วันนี้อยู่ที่นี่แล้วนะครับ และพร้อมที่จะสื่อสารในหลายๆมุมให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของพระปีนเสา แขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับ ซ้ายมือพระครูปลัดธีรันธนัทนฤทธาเมตตาธรรมโม หรือว่าพระปีนเสา ประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธ และขวามือของผมครับ แทนคุณจิตอิสระ หรือว่าคุณอี้ ประธานชมรมสันติประชาธรรมครับ สวัสดีครับ หลวงพี่สวัสดีครับ
สาธุบุญรักษา
คุณอี้ สวัสดีครับ
นมัสการครับอาจารย์
ครับเฮ้ย คุณพูดกับผม
พูดกับท่านเลย
ผมก็นึกว่านมัสการพูดกับผม ขออนุญาตวันนี้ผมเรียกเป็นหลวงพี่ได้ไหม
เนี่ยได้
ได้นะ คุณอี้ คุณอี้นะอ่ะ
ครับ ครับครับครับ
หันมาทางนี้นิดเดียว หลวงพี่ ทราบไหมครับว่าณขณะนี้หลวงพี่เป็นบุคคลที่ most wanted ทุกคนอยากเจอหน้า หายไปไหนมาถามก่อน
ก็ หลบไปพักกายพักจิตอยู่บนยอดเขา
หลบไปเลยเหรอ ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่
หลบไปพักกายพักจิตเลย
ฟ้าฝนพายุมันแรงมาก็ต้องหลบหน่อย
อ่ะวันนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนคุณผู้ชมเรียนคุณอี้และเรียนหลวงพี่ก่อน วันนี้เราเปิดโอกาส หลวงพี่อยากจะสื่อในมุมของหลวงพี่บ้าง ถ้าสังคมมีคำถาม ผมเอาคำถามมาถามได้นะ
เจริญพร
คุณอี้มีคำถามก็ถามได้นะ
ได้เลย
จะตรงใจไม่ตรงใจอีกเรื่องหนึ่งนะ
ได้ทุกเรื่อง
แต่ถึงณขณะนี้เรียนคุณผู้ชมนะครับ หลวงพี่ธีระหรือว่าพระปีนเสายังคงมีสถานะเป็นพระภิกษุอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำศัพท์คำใดผมพูดไม่ถูกไม่ว่ากันนะหลวงพี่นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับหลบไปพักกายพักใจมา ขออนุญาตเปิดอย่างนี้เลย เมื่อวานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ มีผู้ไปออกรายการสองท่าน ท่านแรกชื่อว่าหมอปลา อีกท่านหนึ่งชื่อว่าคุณกันจอมพลัง อีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพี่น้ำฝน คุณกันจอมพลังกับคุณหมอปลาเนี่ยโฟนอินเข้าไป หลวงพี่รู้ไหมครับว่าเขาบอกว่าถ้าเจอหลวงพี่ที่ไหนจับสึกที่นั่นเลย
ก็ได้ดูได้ติดตามนะแต่ว่าเขาจะเอาเหตุผลอะไรมาจับอาตมาไม่ใช่ผู้ร้าย <laughs> นะฮะก็เป็น พระสงฆ์ปกตินะฮะไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก4ข้อเลยนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสังกัด วัด เพราะว่าถูกขับออกเพราะถูกลุกไล่จากกลุ่มคุณกันจอมพลังคุณหมอปลาหลวงพี่น้ำฝนนี่แหละถูกลุกไล่ให้ไปบีบเจ้าวาดให้ออกจากวัดใช่ไหมแล้วตอนนี้อาตมาก็มีสังกัดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงได้กล้าที่จะออกมาเผชิญโลกแห่งความจริงและก็คิดว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยฮะก็จะไปเยี่ยมหลวงพี่น้ำฝนถึงวัดไม่ต้องรอนะฮะกลัวแต่ว่าจะหนีไปต่างประเทศซะก่อน
ไม่หนีไม่หนีเดี๋ยวอย่าไปก้าวไหนๆก็พลาดไปแล้วเอาผมพลาดต่อเลยก็แล้วกันเอาทีละเรื่องก่อนหลวงพี่บอกว่าหลบไปพักกายพักใจบนยอดเขา กลับมารอบนี้มีสังกัดแล้ว
ถูกต้อง
หลวงพี่โดนขับออกจากพระครูสุวรรณวิจิตรเจ้าอาวาสวัดสามชุก
ถูกต้อง
บอกได้ไหมตอนนี้มีสังกัดวัดอะไร
ก็ยังไม่บอกฮะยังเก็บไว้อยู่ครับ
เพราะว่าหลวงพี่น้ำฝนบอกแล้วนะครับว่า ถ้าเจอหลวงพี่จะแจ้งให้ทราบว่าท่านถูกขับออกจากวัดสามชุกแล้วและเมื่อกี้ประเด็นที่หลวงพี่บอกว่าถูกบีบจากคุณกันจอมพลังถูกบีบจากคุณหมอปลาจนกระทั่งเจ้าอาวาสต้องขับ อันนี้เขามีเหตุผลนะเขาบอกไม่จริงนะเขาบอกไม่จริงนะเดี๋ยวผมจะกลับมานะคุณอี้ได้ตามเรื่องนี้อยู่ไหม
ถูกต้อง
ตามอยู่บ้างครับตามอยู่บ้างครับครับ
ตอนนี้หลวงพี่ธีระเขามีสังกัดแล้วนะคุณอี้คุณทราบพร้อมๆกับผมนะ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้เอาในสายตาคุณอี้ก่อน
ครับครับ
หลวงพี่ธีระยังสุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกสึกอยู่หรือไม่
ผมว่าก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับคือว่าเราในทางพุทธศาสนาเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยปี 2560 เนี่ยมาตรา 67 เนี่ยได้คุ้มครองพระพุทธศาสนาเถรวาทนะครับซึ่งในยะของศาสนาในความหมายที่ผมได้เข้าใจเนี่ยมี2ส่วนส่วนที่1ก็คือพระธรรมวินัยท่านไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยแต่ว่าสิ่งที่ท่านผิดเนี่ยคือกฎหมายบ้านเมือง
เมื่อกี้ท่านบอกแล้วท่านไม่ผิดอะไรเลยนะไม่เข้าข่ายอาบัติปาราชิกใดๆทั้งสิ้น
ครับ ซึ่งแน่แหละครับตรงนี้เดี๋ยวก็ให้ฝ่ายที่เขามีหน้าที่นะพระวินยธิการหรือพระวิญญาธิการเนี่ยคือพระวินัยเนี่ยท่านคงจะพิจารณาซึ่งผมไม่มีสิทธิ์เกิดไปก้าวล่วงท่านแล้วก็ผมก็โดยส่วนตัวเนี่ยครับผมสนใจปฏิบัติธรรมและผมก็คิดว่าพระเนี่ยต่อให้จะดีจะไม่ดีเนี่ยสำหรับผมเนี่ยท่านก็มีศีลสูงกว่าเรา
เพื่อความยุติธรรม
ครับ
คุณอี้บอกว่าในเชิงของพระวินัย
ครับ
หลวงพี่ธีระเนี่ยไม่ผิดแต่ผิดกฎหมายบอกได้ไหมผิดอะไร
ครับ ที่ ใช่ครับถ้าจะผิดปาราชิกเนี่ยปาราชิกสี่ท่านไม่ได้ผิดท่านไม่ได้เสพเมถุนไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ไปลักทรัพย์
ฮะ
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วก็ไม่ได้อวดอุตริมนุสยธรรมซึ่งไม่มีในตนซึ่งอันเนี้ยผมถ้าดูจากประเมินจากภายนอกเนี่ยยังไม่ผิดตรงนี้แต่ว่าของสงฆ์เนี่ยผมก็คิดว่าเรื่องไม่สังกัดเรื่องอะไรต่างๆเรื่องการประพฤติตัวไม่เหมาะสมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ผมขอไม่ก้าวล่วงให้เป็นหน้าที่พระด้วยกันในการพิจารณา
อ่า ฮะ อ๋อกฎหมายคือกฎหมายพระกฎหมายพระไม่ใช่ทางพระธรรมเนี่ยไม่ได้ผิดธรรมวินัยไม่ได้ผิด
ครับกฎหมายพระ ครับ ใช่ครับเพราะว่า เราเนี่ยไม่ใช่เป็นรัฐศาสนา
อืม
เราก็มีกฎหมายที่ปกครองโดยอาณาจักร
ฮะ
ซึ่งก็บังคับใช้กับบุคคลทั่วไปเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ว่ากฎหมายพระเนี่ยกฎหมายสงฆ์กฎหมายการปกครองสงฆ์เนี่ยก็มีกฎเฉพาะโดยเฉพาะมติมหาเถรสมาคมก็ดีก็ถือว่าเป็นกฎหมายเหมือนกันการออกระเบียบการออกข้อปฏิบัติต่างๆซึ่งพระท่านก็จะดูด้วยกันเองผม
อ่า ฮะ อ่า
ไม่ก้าวล่วงตรงนั้น
ผมเข้าใจอย่างนี้นะถ้าผมผิดเดี๋ยวจะได้หันไปให้หลวงพี่มีโอกาสนะ
ครับ ครับ
คือแยกอย่างนี้คุณผู้ชมคุณอี้บอกว่าพระธรรมวินัยอย่างที่ท่านบอกอาบัติปาราชิกใดๆทั้งสิ้นไม่ผิดคุณอี้เห็นด้วย
ไม่ผิดครับครับ
กฎหมายของสงฆ์ใช่ไหมคุณอี้บอกว่าอันเนี้ยอาจจะเข้าข่าย
ครับครับ ใช่ครับ
เช่นเรื่อง
การไม่มี
ผมพูดเองก็ได้ปีนเสาเป็นโลกาวัชชะ
ปีนเสา การไปปลุกระดมเชิญชวนไปชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยหรือไม่อันนี้ก็เป็นพรบ การชุมนุมสาธารณะซึ่งน่าจะผิดหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้เรียกกฎหมายสงฆ์กฎหมายที่เกี่ยวกับสงฆ์
มีกฎหมายสงฆ์และกฎหมายที่เป็นปกครองของฆราวาสทั่วไปเหมือนกัน
กฎหมายบ้านเมืองตรงนี้คือเรื่องของการปลุกระดมใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าสถา นะท่านเนี่ยนอกจากเป็นพระที่อยู่ในกฎหมายสงฆ์แล้วเนี่ยท่านก็ยังเป็นบุคคลคำว่าบุคคลก็คือใครก็ตามที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้อง รักษาต้องปฏิบัติต้องถูกบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกัน
นะแต่คุณอี้จะไม่ลงไปลึกเพราะว่าณขณะนี้ท่านยังมีสถานะเป็นพระภิกษุอยู่นะครับอ้าว
ไม่ลงลึกครับ ใช่ครับเป็นพระ ครับผมก็ไม่ก้าวล่วงท่านครับ
กลับมาที่หลวงพี่ธีระคุณอี้บอกว่าดูแล้วท่านยังสุ่มเสี่ยงกับการ ต้องสึกผมใช้คำนี้นะ พระวินัยไม่ผิดแต่กฎหมายสงฆ์ท่านอาจจะผิด เรื่องปีนเสานี่แหละ
คือในเรื่องของ กฎหมายสงฆ์เนี่ย ก็ คือการสังกัดวัดการไม่สังกัดวัดอาตมาก็ปฏิบัติตาม กฎหมายสงฆ์ข้อนี้นะฮะก็ไม่มีปัญหา
ฮะ
เรื่องปีนเสานะฮะก็ถามว่ากฎหมายข้อไหนถ้าอาตมาจะปีนขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนเสา นะฮะอาตมาก็ประกาศชัดเจนว่าจะไปปฏิบัติธรรมบนเสา13วัน นะฮะ เสาอาตมานั้นอาตมาก็เป็นคนสร้างเองนะฮะ แล้วก็อยู่ในที่ที่อาตมารับผิดชอบอยู่ แล้วอาตมาจะไปปฏิบัติธรรมข้างบนใครเดือดร้อน
แต่มันโลกะวัชชะไหมผมฟังจากหลวง้พี่น้ำฝนเนี่ยเป็นที่ติเตียน
ถาถามว่า จะ ถามว่าเอาโลกวัชชะมาเป็นใหญ่หรือเอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ พระสงฆ์เนี่ยต้องถือธรรมวินัยเป็นใหญ่ ใช่ไหมแล้วโลกวัชชะเนี่ยจริงๆเนี่ย ก็ไปร้องเรียนสมัยครั้งพุทธกาลไปร้องเรียนพระพุทธเจ้าทุกเรื่องจนละเอียดยิบหมดอะยิบย่อยหมดแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่ามันพอละ cover หมดละสำหรับธรรมวินัยของพระเจ้าฉะนั้น สิ่งที่บอกว่าอาตมาไปประท้วงเนี่ยจริงๆเนี่ย พระสงฆ์ก็มีการประท้วงมาตลอดนะการที่ก่อตั้งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยได้มาเนี่ยเพราะพระสงฆ์ไปชุมนุมประท้วงที่ รัฐสภาถึงได้สำนักงานแห่งนี้มาแล้วก็มาเป็นปฏิปักษ์ต่อคณะสงฆ์มาเป็นอุปสรรคการทำงานของคณะสงฆ์อย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ เอา ข้ามไปทางนู้นแล้วนะ
แล้ว ที่ช่องที่ไปที่ช่อง3เนี่ยอาตมาก็ขออนุญาตในการไปยื่นหนังสือต่อผู้บริหารทีวีช่อง3นะ เพื่ออะไรเพื่อนำเสนอ ว่าให้เสนอรายการในมองมุมบวกบ้างอย่าเอาแต่คนที่มีความคิดลบทัศนคติลบที่เป็นภัยอันตรายต่อพระพุทธศาสนามันผิดตรงไหนมันเสียตรงไหนถ้าหากว่าอาตมาจะเป็นเสนอในมุมมองที่มันสร้างสรรค์
ครับ
ที่มันเป็นประโยชน์กับพุทธศาสนา
ครับนะฮะนี่มีทั้งกองเชียร์กับกองไม่เชียร์ท่านเข้ามาเพียบเลยนะตอนนี้นะ
ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพักตรงนี้สักครู่นะคุณอี้หลวงพี่เดี๋ยวกลับมาต่อกองเชียร์กองไม่เชียร์มาเลยมาเยอะๆวันนี้ผมอยากจะให้มาดูกันเยอะๆเลยนะครับพักกันสักครู่
ครับครับครับ